ยินดีและขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านเข้าเขตรั้วกศน.อำเภอบางเสาธง ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติความเป็นมาของกศน.อำเภอบางเสาธงกันนะคะ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางเสาธงได้ประกาศจัดตั้งตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งกิ่งอำเภอบางเสาธงตามประกาศกระทรวงมหาดไทยและประกาศกระทรวงศึกษาธิการโดยใช้ชื่อว่าศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนกิ่งอำเภอบางเสาธงในระยะแรกได้ใช้สถานที่ บริเวณที่ว่าการกิ่งอำเภอบางเสาธงเก่าเป็นสถานที่ชั่วคราวต่อมาได้มีการจัดสร้างห้องสมุดประชาชนกิ่งอำเภอบางเสาธงขึ้นโดยนายสิทธิศักดิ์สุคนทวงศ์หัวหน้าศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนกิ่งอำเภอบางเสาธงในขณะนั้นเป็นผู้ดำเนินการจัดหาเงินงบประมาณในการจัดสร้างโดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนกิ่งอำเภอบางเสาธงจัดดำเนินการทอดผ้าป่าสามัคคีและขอรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนในการก่อสร้างและเมื่อสร้างห้องสมุดประชาชนเสร็จในปีพุทธศักราช 2540 จึงได้ย้ายศูนย์การบริหารการศึกษานอกโรงเรียนกิ่งอำเภอบางเสาธงมาอยู่ที่ห้องสมุดประชาชนกิ่งอำเภอบางเสาธงที่สร้างใหม่จนถึงปัจจุบัน ต่อมาเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2551 ได้เปลี่ยนชื่อสถานศึกษาจากศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอบางเสาธงเป็นศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางเสาธงตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช 2551 จนถึงปัจจุบัน วิสัยทัศน์การศึกษาสร้างรากฐานให้แก่ชีวิต ปรัชญาประชาชนในพื้นที่อำเภอบางเสาธงได้รับโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เอกลักษณ์สถานศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ผู้เรียนมีความพอเพียง คณะบุคลากรและสถานที่เรียน นางสาววราพรปิ่นเกิดผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางเสาธง นางสาวโสภานนท์ปัทุมข้าราชการครูผู้ช่วยรับผิดชอบนักศึกษาระดับประถมศึกษาศูนย์อบต.บางเสาธงนางสาวจันนภาชัยป่ายางข้าราชการครูผู้ช่วยรับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นศูนย์สำนักงานชั่วคราวหน้าโรงเรียนยินดีวิทย์ นายสุรศักดิ์สมภูงา ครูกศน.ตำบลศรีษะจระเข้น้อย รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นางสาวลินดาปานไผ่ ครูกศน.ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นางสาวพัสินีสุขจันเทาะ ครูกศน.ตำบลบางเสาธง รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ศูนย์สี่ศอก นางสาวสุภาวิตาทองน้อย ครูกศน.ตำบลบางเสาธง รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์สำนักงานชั่วคราวหน้าโรงเรียนยินดีวิทย์ นายจาตุรงค์สาวงนาม ครูสรช.รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ศูนย์บ้านเอื้ออาทรสุวรรณภูมิ นางสาวรัสิกาพรหมคุณ ครูสรช.รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เคหะบางพลีเมืองใหม่โครงการ 4 นางสาวนิศารัตน์เจริญสุข ครูสรช.รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เคหะบางพลีเมืองใหม่โครงการ 4 นายวัชรพงษ์คนยง ครูสรช.รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ศูนย์วัดหัวคูวราราม นางสาวจันยาศรีมาก ครูผู้สอนคนพิการ รับผิดชอบนักศึกษาผู้พิการ ครูประจำกลุ่ม นายสมัครชุนบุญ นางสาวจุฑามาศศรีหา ครูสอนเสริม นายสุพันธ์ฉันชาวนา นายกันสุทัศน์พรหมรัตนะ นางสาวทองใส ณ อุบล บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน นางสาวกนกพรทองจันทร์ รับผิดชอบการให้บริการกิจกรรมห้องสมุดประชาชน อำเภอบางเสาธง พนักงานบริการทำความสะอาด นางสาวมาลัย สุขจันเทาะ อาณาเขตบริเวณ กศน.อำเภอบางเสาธง ประกอบไปด้วย อาคารห้องสมุดประชาชนอำเภอบางเสาธง ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางเสาธง อาคารหอประชุมสิริอนุสรณ์ ศูนย์แนะแนวให้คำปรึกษา ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ ในด้านการจัดการศึกษา กศน.อำเภอบางเสาธง จัดการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย โดยในปีงบประมาณที่ผ่านมา กศน.อำเภอบางเสาธง ได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน อาทิเช่น กิจกรรมกีฬาสี กศน.ประสานใจต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมการประกวดโครงงานเพื่อปลูกฝังให้นักศึกษาได้รู้จักคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ กิจกรรมเข้าวัดฟังธรรม กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและอนุรักษ์ภาษาไทย กิจกรรมอบรมเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติทางธรรมชาติและอัคคีภัยในสถานศึกษา กิจกรรมอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย การเข้าค่ายและฝึกอบรมจากหน่วยงานภายนอก กศน.อำเภอบางเสาธงได้จัดนักศึกษาเข้าร่วมการฝึกอบรมกับหน่วยงานภายนอกอาทิเช่น โครงการอาสารักษาดินแดนต้านภัยยาเสพติด โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ จังหวัดสมุทรปราการ ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจกรรมเยาวชน กฐินกุยกานนท์ โครงการอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์โดยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือยุวกาชาดและกิจกรรมเยาวชน กฐินกุยกานนท์ โครงการขยะให้ชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยสำนักการลูกเสือยุวกาชาดและกิจกรรมนักเรียน ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจกรรมเยาวชน กฐินกุยกานนท์ ทั้งนี้กิจกรรมต่างๆที่กศน.อำเภอบางเสาธงได้จัดให้กับนักศึกษานั้นก็เพื่อสร้างรากฐานให้แก่ชีวิตของนักศึกษาดังวิสัยทัศน์ของกศน.อำเภอบางเสาธงหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาใหม่ทุกท่านจะตั้งใจในการเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์จากการเป็นนักศึกษากศน.อำเภอบางเสาธง